โอ้ทำงานทำงานมาถึงกินเลยนะเนี่ย เอ้ยแกงไตปลาค่ะ เบิ่ง
ขอบคุณน้องอ้อม
คุณยายนะคะ ไม่ใช่คุณยาย
คุณยายไหน
คุณยายประภัยทำเออ
เอาเหรอ ขอบคุณคุณยายนะคะ
ถึงเขาจะช่วยไม่ได้เขาบอกว่าช่วยอาหารเราก็เลยเนี่ย
น่ารักมากเลยค่ะ
เป็นบุญของเรา นี่ขนมจีนค่ะตีนไม่มีเพราะคนอื่นกินตีน โอ้ สวัสดีตอนเช้าค่ะ บิดขี้เกียจนิดนึง ตื่นมาพร้อมกับวิวบรรยากาศบ้านใหม่นะคะ อ๋อ ต้องหายาแก้แพ้แล้วค่ะ นี่คือวิวบ้านใหม่ของเพชร นอนวันแรก นอนประมาณเที่ยงคืนค่ะ เที่ยงคืนกว่า ตื่นขึ้นมาก็ อืม ตื่นขึ้นมาประมาณ สองทุ่ม ไม่ใช่สิ แปดโมงกว่ามีคนโทรตามค่ะ เพื่อที่จะเอาตะไคร้ไปทำขนมจีน โทรตามได้ไง ตอนนี้เพชรก็จะถอยรถนะคะ มาชาร์จ เพราะว่ารถของแฟน ขับไปส่งเพื่อนเมื่อคืนค่ะ เมื่อวานลงแขกเก็บของยังไม่เสร็จนะคะ ส่วนหน้าที่วันนี้ก็คืองานใหญ่มากและก็สำคัญสุดๆค่ะ ก่อนย้ายบ้าน นั่นก็คือการล้างบ้านนั่นเอง เราต้องล้างบ้านทุกซอกทุกมุม ก่อนที่เจ้าของใหม่จะย้ายเข้ามาค่ะ นั่นก็คือกฎของที่นอร์เวย์นะคะ ย้ายบ้านต้อง มีการล้างก่อน นี่คือทีมงานนะคะ ทีมงานล้างบ้านค่ะ เราจะจัดการล้างค่ะวันนี้ ก่อนล้างเราก็จัดการกินก่อนนะคะ ทีมงานคนนี้รู้สึกว่าจะรอดไม่รอด แค่มาเป็นกำลังใจนอนอาบแดดก็พอ <laughs> ป่วยก็บ่ไปหาหมอเด้อค่ะเด้อบอล่า <laughs> เขาเป็นพนักงานที่ดี เอาแม่ครัวเร็วๆแน่หิว
อืม
นี่คือแม่ครัวของเรานะคะ ดูน้องเอ็มทำขนมจีนน่าทานมากค่ะ
มันเป็นเด้อค่ะ
แอมแปะครัวไม่อ้อม เขาก็สิโทรหาสันเอาขนมจีนไปให้โอ้ทำงานทำงานมาถึงกินเลยนะเนี่ย
ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ กินก่อน
ปื้ยแกงไตปลาค่ะ เบิ่ง
ขอบคุณน้องอ้อมนะคะ
คุณยายนะคะ ไม่ใช่คุณยาย
คุณยายไหน
คุณยายประภัยทำเออ
เอาเหรอ อ๋อ ขอบคุณคุณยายนะคะ
ถึงเขาจะช่วยไม่ได้เขาบอกว่าช่วยอาหารเราก็เลยนึกว่า
อืมน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
อือหือ เป็นบุญของเรา นี่ขนมจีนค่ะ ตีนไม่มีเพราะคนอื่นกินตีนก่อน
ทีนี้ ในปลา เอาไหม
บอกเจ้าต้องมาก เจ้าต้องมากเสื้อข่อย ถึงคิวเพชรนะคะ กินขนมจีน เราไปเจอสตอมาด้วย
ไปเจอที่ไหนมา
ไม่พัก อืม ผักชีลาว อืม
แต่เราไม่กินนะคะ
อืม
โอ้โหกูเกือบรูดกิน <laughs> ล้างยังไง
แซ่บหลาย มันก็สิล้างแต่มันจังแฉะจังซะ อิหยัง โอ้ยพี่อ่ะ อืม
มาดเป็นทุกใบเลยอ่ะ
อืม เราต้องระวังแล้ว
โอ้ย เจ๊ไปนอน
ไปนอนห้องเหลี่ยมเด้อ ตื่นขึ้นมาจังว่ากัน
เก็บไว้อยู่บ่
หืม
เป็นหมดเลย
เป็นเปียค่ะ บ่แม่นมาจากเมืองไทยเด้อ มาจากประเทศแขก บ่ฮู้แขกใด กินยายัง เออ เก็บน้ำร้อนไปนอนพักซะก่อน เปิดแป้งเพาะๆในห้องบักวิลเลียม
ไปนอนพักเอาแฮงก่อน กินขนมจีนสองถ้วยแล้วค่ะ
อืม
หนักคุ้งค่ะ
นักกุ้งนังค่ะ
แล้วก็จะได้ไปทำงานนะคะ <laughs> เพราะว่ากินหลายค่ะ
มันเกี่ยวกับเพราะเพราะว่าเจ้ากินข้าวทันที
เสื้อผ้ามีอยู่นะ
เขาทีม
ใส่วงก็เหรอ
ถูกเฮ็ดหยังล่ะเอ็ม
ผัดหาเลขค่ะ
เขาทำงาน
งวดหน้าต้องมาแล้วค่ะ
เออ
เอาเลขอะไรดี
แน่ใจ
เอาเลขอะไรดีคะ
ซื้อแล้วบ่ค่ะ
ยังค่ะ
นั่นล่ะก็เลยบ่ถือ ทำไรคะคุณ
เขาเรียกอะไรล่ะ
มัน
ถูกำแพง
มันเพิ่ง มันเพิ่งออกหวยบ่แม่นบ่
ฮะ
หวยมันเพิ่งออกไป
หวยอะไร
หวยเมื่อวาน
อะไรล่ะ
ถึงอยู่บ่ข้างบน บื้อ
ไพ่บ้านไม่พี่เพชรว่าซั่น
ยายมีหยังสารภาพ
ฮะ
ท่านมีอะไรสารภาพ ท่านถ้าสารภาพมา
ไม่มีค่ะ เขา
เขาบอกว่าสิมาว่าอยาก มานับเลข
เขาชวนมาเล่นไพ่
มากินข้าว
ค่ะ
มากินข้าว
กินข้าวค่ะ
สรุปแล้วมาหยังคะ มา
มาช่วยดังเพชรล้างบ้าน
มาคัดสวมค่ะ ปุ้ย นี่คือความสกปรกนะคะ
เออบอกว่าเอาวีสวมแบบนี้มานำแน่
ซื้อซื้อฟองน้ำแบบนี้มานำเด้อออก
ฮะ
อย่าอู้งานอย่าอู้งานงานบ่ทันแล้วมาเล่นโทรศัพท์เบ้ย
อันนี้ของใคร
มันหนาวกว่าข้างนอกเพชรไอ้ไร
ไอออนขอได้ไหมเนี่ย
นี่คือพนักงานนะถ้าไม่มีชี
โอ้ยนี่
คงไม่เสร็จ
นุ่นนุ่นนุ่นพนักงาน
ยังเปิดเลยเปิดเลย
บ่ายสองกองได้ว่าสันออนก็ปล่อยก็มีเวียก
อืม
แห่เวียกเลย
อืม นี่แหละค่ะ ผลงานที่เราลงแขกนะคะ ล้างบ้าน ล้างทุกซอกทุกมุมจริงๆค่ะ ตรงนี้ล้างออกไหม <coughs> ส่วนห้องครัวนี้เยี่ยมค่ะ เฟอร์นิเจอร์ไม่มีแล้วนะคะ เฟอร์นิเจอร์ไม่มีแล้ว เช็คเครื่องล้างจาน จะกัดได้บ้านใหม่เลยค่ะ พรุ่งนี้เราจะคืนบ้านให้เขานะคะ คนที่มาซื้อ คือเอี่ยมสุดๆค่ะ เตียงนอนลูกสาว นี่คือของ ลูกชาย ห้องน้ำเปิดไว้ เยี่ยมมาก ฝีมือเพื่อนเอนะคะ เพื่อนเอ เพื่อนเอ็ม เพื่อนออน เอ เอ็มออนนะคะ นี่คือห้องนอนเพชร เราใช้เวลาสองวันนะคะ ก่อนจะเสร็จ เพื่อนร่วมทางก็คือเจ็ดคน ฉันจะไม่ได้อยู่บ้านนี้อีกแล้วนะคะ ฉันจะได้ลาไปแล้ว อยู่บ้านใหม่มาสามคืนแล้วค่ะ เพชรก็เลิกงานมาก็มาส่งท้ายค่ะ มาส่งท้ายบ้านเก่าค่ะ เป็นที่ระลึก โอ้ ตัวนี้ต้องเอาลงนะคะ หลอก ส่วนไอ้นี่เปิดไว้หมดนะคะ เราจะไม่ปิดเพราะว่าจะได้กลิ่นน้ำยา กินน้ำยา ถ้าไม่ผ่านก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรนะคะ ก็คงให้เขาทำเองค่ะ ฉันจะจ้างเธอทำเองอะไรประมาณนี้ บอกเจ้าของคนเก่า คนใหม่สิ <laughs> ผ้าม่านนี้เราให้นะคะ เราให้ฟรี ส่วนเตียงกับฟูกนี่เขาซื้อต่อค่ะ แล้วก็ชั้นข้างบนที่เปิดไว้เมื่อกี้ค่ะ เขาซื้อต่อแล้วก็สบายไม่ต้องขนไป ส่วนนี่มันติดบ้านนะคะ ออกไม่ได้ของฟรีเหมือนเดิม ติดบ้านอยู่แล้ว
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what's